ปลากดคังพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิเฮ็ดผัด ปลากดคังผัดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮามาเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้หันเหลือขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หัน แปดกิโลพี่น้อง นี่คือไอ้เหลือขายแล้วจ้ะเหลือหัวหัวเพิ่นซับมาให้แล้วพี่น้อง เอาไว้แกงส่วนอันนี้หาสิผัด อันนี้ไว้สับทีหลัง มันสับไม่ได้เด้ ว่าน้องเพราะเวลามันมามาได้ลมพัดนี่มาจ้ะนี่คนมาบอกมามาบ้านนี้ก็มีแบบน้องถ้ามีอากาศตรงบ้านเนี่ยลมพัดมากเลยนะ ตอนแรกลมพัดมากหอบ้านน้องหัวค่ำๆลมเย็นผู้ใดอยู่บ้านที่หอบ้านได้น้อยอยากให้ได้ทำมาลมพัดไปไว้ หอบ้าน เสียงกบเสียงเขียดห้อง เสียงนกวะเสียงนกมันเสียงนกธรรมชาตินกเปิดเสียงเปิด อันนี้ เอาไว้ ทอดให้เจียซุ่นพี่น้องจ้ะ ปลาทอดอาซุนกินปลาทอดไปพี่น้อง นี่พี่น้องคือเครื่องข่อย อยู่เฮือนปลูกซ้ำนี่กะเอาซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้องจ้ะ ใบมะกรูด พริกสามหน่วยจ้ะบ่กินเผ็ดเนาะบ่กินเผ็ดบ่ได้ตะไคร้ใส่หลายๆโลดพี่น้องกระเทียม ก็เอา ใบกะเพราใส่พอหอมจ้า ไปตั้งกระทะพี่น้องจ้าใส่น้ำมันจ้ะ ตำเครื่องที่เราเตรียมไว้จ้ะใส่ลงไปเนาะมันร้อนหั้นนะจ้ะ น้ำมันร้อนเราก็ เฮ็ดให้เครื่องแกงเราสุกพี่น้องหอมๆจ้ะ จักหน่อยเมื่อกี้นี่ข้อยลืมมัน
แม่ไม่เอาเลยปะ
ใส่เกลือลงไปตอนตำเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันได้
ไม่เอาแข็งตัวแล้ว หาดูดีมันมีอยู่ปลาเนี่ยปลาเนี่ยอ่ะเอาไป
พอมันหอมเราก็เอา
เอาไปใกล้ๆต้นตะขบอ่ะ
เนื้อ
ตะขบสองต้นเนี่ย อ่ะแบบนี้แหละ
ปลากดเราหั้นล่ะพี่น้องมาถิ้มลง
ต้นเล็กๆไม่ใหญ่
ผัดบัดนี้พี่น้อง
แค่ต้นนะที่เราไปไหนน่ะต้นที่เราบอกว่าต้นอะไรอ่ะตอนเลย
ผัดให้จนน้ำใกล้สิแห้งพู้นล่ะพี่น้องจ๋า
มันเกิดตรงนั้นอ่ะ แป๊บนึง
คั่วเนาะบ้านเราก็เอิ้นคั่วเนาะพี่น้องเนาะคั่วไปจ้ะพี่น้อง คั่วไปจนว่าไอ้
ไม่ใช่
ปลาเราแบบเข้าเครื่องหั้นน่ะพี่น้อง
นะ ลืมแล้วตื่นมาลืมแล้ว
พอเราผัดมาได้ระยะหนึ่งเนาะมันแห้งจ้ะพี่น้องจ๋าข้อยก็เติมเกลือลงไปประมาณช้อนชาหนึ่งเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นช้อนชาพูนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลืมใส่ตอนเราตำเครื่องจ้ะพี่น้องก็เลยเอามาใส่ตอนนี้กะว่ามันแห้งเข้าเครื่องแล้วเราก็มาเทน้ำใส่จ้ะพี่น้องจ๋า ก็กะประมาณน้ำเนาะจ้ะเนาะว่าอยากให้มันสุกอั่น แนวใดเนาะจ้ะอันของข้อยก็กินครั้งแรกก็บ่รู้ว่าเนื้อมันสิแข็งหรือว่าสินิ่มเนาะจ้ะเนาะก็ใส่น้ำหลายแหน่จ้ะ ก็พอเราเติมน้ำแล้วก็เราก็รู้จักเนาะจ้ะเนาะว่าเราบ่ต้องคนเนาะให้มันเดือดเองเนาะจ้ะเนาะให้มันเดือดพล่านๆเราจั่งมาคนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พอมันเดือดพล่านๆได้สักพักเนาะเราก็มาคนๆเบิ่งพี่น้อง บัดนี้สิใส่เครื่องแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องก็สิมีน้ำมันหอยจ้าพี่น้องจ๋าใส่น้ำมันหอยซะจักช้อนหนึ่งจ้าพี่น้อง
เอาซีอิ๊วพ่อแม่เนี่ย
แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลก็แล้วแต่เรามักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่รสดีจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่ไอ้ซอสจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราอั่นใส่ไอ้เกลือไปแล้วเกลือมันเฮ็ดให้นัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะจ้ะประมาณนี้ล่ะเราก็ คุเลคุเลจ้ะพี่น้องจ๋าจักหน่อย อืม เราก็คุเลจักหน่อยจ้ะพี่น้องเสร็จแล้วเราก็ ปะถิ้มไว้จ้ะบัดนี้หั้น พอกะว่าจะได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักเราลงไปพี่น้องจ๋า ใส่เบาไอ้ใบกะเพรากับใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อใครมีมะเขือพวงหรือมะแข้งบ้านเราใส่เข้าไปจ้ะพี่น้องมีมะเขือเปราะใส่เข้าไปจ้ะพี่น้องของแซ่บผัวข้อยเพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องเด้อข้อยก็เลยบ่ได้ใส่ พอเราปะไว้ได้สักพักเราก็มาชิมรสชาติเบิ่งว่าได้บ่พี่น้องจ๋า ถ้าได้แล้วก็กะว่าเออ กำลังเค็มกำลังแซ่บเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าบาดเนี้ยนะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนไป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 กินกันพี่น้อง สุดยอดสุดยอด